ให้บอกความรู้สึกของครั้งแรกของ you
ความรู้สึกเป็นดี
เอ้าพี่รู้อ่ะจริงๆ พี่ว่าครั้งแรกของพี่เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
<laughs> ไม่เพราะเราอยากเพราะเราอยากใช่ไหม
ไม่เจ็บ เออมันก็คงมีอารมณ์ร่วมมั้ง
ใช่ แล้วฉันจะบอกนะ เมนส์หลายคนยิ่งประเทศไทยต้องคิดว่าครั้งแรกของคุณต้องเจ็บไม่จำเป็น
ไม่เจ็บจ้า
ส่วนมากอะถ้าเกิดคุณไม่มีอะไรอะครั้งแรกคนจะตื่นเต้น แล้วมันจะเกร็ง
อืม
แล้วพอมันเกร็งอะมันจะมันจะหดตัวมันจะมันจะแบบมันมันมันแล้วแล้วมันจะรู้สึกแบบไม่ไม่
ใช่ใช่ใช่ เออ
joy อะแต่การที่เราอยากมีไปด้วยเนี่ยมันก็ทำให้เรา relax ขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยฉันบอกเลยนะไม่จำเป็นว่าครั้งแรกต้องเจ็บ สามารถเกิดขึ้นได้ แต่มันไม่จำเป็นต้องเป็นทุกครั้ง that's one
จริงแล้วเราว่าผู้ชายอ่ะต้องมีส่วนช่วยเยอะมากเลยนะคุณมาถึงคุณจะ
คุณเจอครั้งแรกก็เก่งเลยเหรอ คุณเจอแบบลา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 เลยเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงแบบ มันก็ต้องทำให้เรามีอารมณ์ร่วมไปด้วยก่อนให้เราไม่เกรงให้เราผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่มาถึงใส่เลยแม่งก็อุ้ยช็อกเกรงครั้งแรกตายพอดีอันนี้ก็ไม่ไม่ถูกใช่ไหมล่ะ
อ่า อ๋อ แปลว่ามีการแบบ foreplay ที่ด
เอีอมันก็ต้องดีแหละ
<laughs> ตอนนี้กับตอนนั้นนะถ้าเกิดนับถึงแบบ sex drive ที่แบบตอนวัยรุ่นมันเป็นร้อยอะตอนนี้พี่ว่ามันเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เท่าไหร่
อืม ก็เท่าเดิมนะก็เท่าเดิมนะ
เธอ
เออ
เธอ sex drive เยอะใช่ไหม
เราว่ามันเป็นเรื่องปกติเรื่องเซ็กอะเรามันเป็นกิจกรรมที่เราชอบ
เหมือนกัน
เออเราชอบแบบถ้าแฟนเราเราคบใครถ้าเขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องเนี้ยเราคบไม่ได้พูดเลย
อือหืออือหือเซ็กส์เป็นเรื่องสำคัญในความสัมพันธ์
เออ ใช่
ช่วงของหลายๆคนเลยแหละ ถ้าเกิดมีเดือนละครั้งนี่คือไม่ไหวโอ้ไม่ได้แรงหนึ่งอาทิตย์ต่อครั้งล่ะหนึ่งอาทิตย์ต่อครั้งล่ะ
ไม่ได้โอ้โอ้ไม่ได้แรง เออได้ได้ได้
อันนี้โอเคเราไหว
อ่า อ่าขั้นต่ำ